อนุทินลั่นเจรจาซื้อวัคซีนโควิดสารพัดยี่ห้อ แต่ส่งไม่ทันพฤษภาสักราย ย้ำเป้าฉีดวงกว้างมิถุนายนนี้ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวเมื่อวันอังคารที่ 20 เมษายนว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือกับไฟเซอร์ บริษัทยาจากสหรัฐ เพื่อซื้อวัคซีนโควิด-19 แล้ว แต่ติดปัญหาเรื่องการจัดส่งที่ไม่ทันความต้องการของไทย นายอนุทินยังกล่าวต่อไปว่า ที่ผ่านมายังมีการเจรจาซื้อวัคซีนโควิด-19 กับบริษัทอีกหลายแห่ง แต่ก็ติดปัญหาเดียวกันหมด จะมีแต่วัคซีนของซีโนแวคเท่านั้นที่จัดหามาได้ อย่างไรก็ตาม นายอนุทินยังคงยืนยันเป้าหมายหลักของไทย คือการให้บริการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนในวงกว้าง ภายในเดือนมิถุนายนปีนี้